หาทีก้ากันเถอะค่ะแม่แม่แม่ทีก้าไปไหนเหรอแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันสวนหน้าบ้านพ่อก็สวยเหมือนกันนะใช่แล้วค่ะคุณแม่ ว้าวแม่คะตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ว้าวตรงนี้สวยมากเลยค่ะคุณแม่ ใช่แล้วลูก มีข้าวโพดด้วยมะเขือเทศถั่วอะไรไม่รู้มีมันมีสตรอเบอรี่มีบลูเบอรี่น่ากินจังเลยนะลูกใช่แล้วค่ะบ้านคุณพ่ออยู่ไหนกันเหรอเนี่ย นัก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  พ่อเขามาทำบ้านสวนอยู่ตรงนี้สวยจังเลยนะคะ เนอะลูกสวยมากเลยจ้ะ <laughs> พ่อไม่ได้เป็นคนคิดทำสวนแบบนี้เองหรอก ทีก้าเป็นคนบอกเองแหละให้ทำสวนแบบนี้มันจะสวยละสิ <laughs> พ่อเป็นคนทำเองนะหนูเป็นคนแค่บอกว่าจะทำแบบนี้นะ ลูก <laughs> แต่หนูเป็นคนบอกพ่อนะคะให้ทำแบบนี้มันจะสวย แต่พ่อเป็นคนทำเองนะลูกเป็นคนปลูกต้นไม้พ่อปลูกเองนะลูกพ่อเป็นคนทำนะหนูทำอะไรเป็นบ้างอะฮะ แม่คะทำไมทีก้ากับพ่อต้องทะเลาะกันล่ะเนี่ย เอ้าแล้วหนูได้ยินได้ยังไงอะลูกก็ประตูมันเปิดอยู่ไงคะแม่จะน็อกน็อกทำไมล่ะคะ โอ้จริงด้วยสิประตูมันเปิดอยู่แล้ว <gasps> ใครเปิดประตูน่ะ <laughs> อ้าวแม่ <gasps> ทีก้า เย้ พี่มาแล้วนี่บ้านใหม่เลยค่ะ พ่อกับหนูเป็นคนสร้างเองนะคะหนูเป็นคนบอกให้พ่อทำสวนด้วยจริงเหรอ แล้วพ่อกับแล้วพี่นิชากับแม่มาทำไมล่ะคะ พอดีแม่บอกว่าผ้าเช็ดหน้าแม่เย็บให้ใหม่แล้วนี่ แต่หนูซื้ออันใหม่มาแล้วนะคะ ใช่เอาไว้สำรองเดี๋ยวเผื่อผ้าเช็ดหน้านั้นหายอีกล่ะถ้าเพื่อนขโมยไปไม่เป็นไรนะแม่มีอันนี้แต่ให้ดีที่สุดอย่าทำหายก็แล้วกันนะลูกผ้าเช็ดหน้าน่ะ ค่ะคุณแม่ หนูหิวข้าวแล้วค่ะแล้วทำไมไม่ให้พ่อทำกินล่ะพ่อทำไม่เป็นหรอกค่ะอ๋อจะลูก ให้อาหารปลานิดๆหน่อยๆ <laughs> ไหนดูรูปภาพอันนี้หน่อยสิ ว้าว เมื่อก่อนแม่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <gasps> พ่อแล้วตอนนี้ไม่สวยเหรอ พ่อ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 ก็สวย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 จ้ะแม่ เฮ้ยทะเลาะกันวุ่นวายตลอดเลย เฮ้ยใช่ใช่ใช่ครอบครัวเนี้ยทะเลาะกันตลอดเลย นี่ เดี๋ยวฉันน่ะจะให้พ่อทำอาหารให้ลูกกินเลยนะ เธอทำเองไปเลย เอาทำสิพ่อทำไม่เป็นหรอกทำเองไปเลยสิ เออ ก็ได้หนูแม่ทำเอง โอ้แม่ดูเหมือนกันนั่นเนี่ยเน่เน่เน่พ่อแม่ได้ยินนะขอโทษจ้าขอโทษจ้า เฮ้ยพ่อเนี่ยพ่อเฮ้ย ไม่น่าเลยล่ะ <laughs> พ่อโดนแม่ดุพ่อโดนแม่ดุ <laughs> ลูกอย่ามาว่าพ่อนะพ่อไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย <laughs> นี่ลูก มีสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่อะลูกทำไมไม่กินล่ะ จริงด้วยละสิคะ อ๋อเด็กๆเดี๋ยวพ่อหยิบให้นี่สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ ว้าวน่ากินจังเลยค่ะ พ่อ หนูขอลองชิมสตรอเบอรี่นะคะน้องลองชิมบลูเบอรี่นะสิ ค่ะ <laughs> อ้ำยำยำอ้ำยำยำ อร่อยมากอ้ามบลูเบอรี่ก็อร่อย ว้าวทีก้าว้าวจนคิ้วกระตุกเลยล่ะค่ะ <laughs> อร่อยมากเลย หวานฉ่ำมาก ใช่ใช่พ่อคะพ่อคะพ่อซื้อมาจากไหน เฮ้อพ่อไม่ได้ซื้อมาจากไหนหรอกจ้ะเด็กๆแต่พ่อน่ะไปเด็ดมาจากบ้านเอง ไปเด็ดขโมยจากที่ไหนหรอคะคุณพ่อเปล่าเปล่าเปล่าพ่อปลูกเองนั่นแหละ จริงเหรอคะตรงไหนเหรอคะ เฮ้ยถ้าติดใจอย่างนี้มาตามพ่อเลย ค่ะ <laughs> หนูขอเช็ดปากกันนะ ของหนูด้วยค่ะ <laughs> งั้นไปกันเลย ไหนไหนไหนแม่อยากดูบ้างสวนเหรอใช่ใช่ใช่ไม่ได้ไปที่ไหนไกลหรอกเดี๋ยวแม่อุ้มทีก้าเองลูก ไปดูกัน นี่เองสวนของพ่อ ว้าวหนูเห็นตั้งนานแล้วค่ะ สวยละสินะ แล้วพ่อปลูกสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ตรงไหนเหรอคะนี่กระถางแดงเองนี่ปลูกสตรอเบอรี่ ส่วนกระถางใหญ่สีน้ำตาลอันนี้น่ะพ่อปลูกบลูเบอรี่ ว้าวจริงเหรอคะใช่แล้วแล้วก็มีอมอันนี้ พี่นิชาไหนไหนสตรอเบอรี่ไหนไหนกระถางแดงอันไหนเหรอหนูมองไม่เห็นพี่ชาบังนะ เอ๊ะทีก้ามันไม่มีสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่คืออะไรเหรอสตรอเบอรี่กระถางแดงอ่ะพี่หนูไม่เห็นสตรอเบอรี่หรือเปล่าน้องกระถางแดงนั่นน่ะ ใช่ใช่ใช่สตรอเบอรี่อ๋อหนูพูดผิด เฮ้ย น้องมันไม่มีสตรอเบอรี่มีแต่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะมีแต่สตรอเบอรี่ <laughs> พี่นิชาพูดผิดพี่นิชาพูดผิดอุ๊ยเราก็พูดผิดเหมือนกันนะ นั้นเดี๋ยวแม่ขอไปดูในตู้เย็นก่อนนะถ้าเด็กๆหิวกินสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่มันยังไม่อิ่มเนี่ย อุ๊ยมีแค่นี้เองเหรอลูกๆบอกว่าอยากกินปลาทอดนี่ งั้นไปบอก พ่อดีกว่าว่ามีปลาไหม พ่อพ่อพ่อ พ่อปลาในตู้เย็นไม่มีไปซื้อปลาให้หน่อย นี่แม่วันเนี้ยพ่อปวดขาแล้วเมื่อวานน่ะ เดินไปตลาดน่ะเมื่อยขาหมดแล้วไปเองมาสิ โอ้แม่ไม่อยากไปน่ะฮะแม่กำลังตามหาปลาทอดเหรอคะ ใช่ใช่ใช่แม่จะเอาปลาไปทอดเหรอคะใช่ใช่ใช่ลูกเจอด้วยเหรอมาตามหนูสิคะ เดี๋ยวทีก้าจัดให้มาตามหนูเลยค่ะคุณแม่ได้เลยลูก อยู่ตรงนี้นะคะหนูจำได้ไหนลูก นี่ค่ะปลาทอดเมื่อกี้พ่อเพิ่งให้อาหารเลยค่ะนี่ <laughs> ให้อาหารอีกดีกว่ามันจะได้โตขึ้น <gasps> ทีก้านั่นไม่ใช่ปลาเลี้ยงไอ้นั่นไม่ใช่ปลาทอดที่เรากินกันเขาเรียกว่าปลาเลี้ยงที่เราเลี้ยงให้อาหารมันนะ อุ๊ มันเป็นปลาสวยงามลูก อ๋อ เอาเหรอคะ เราเอามากินไม่ได้นะลูก เอาก็หนูเห็นมันเป็นปลาเหมือนกันปกติหนูก็คิดว่านะคะเวลาหนูกินปลาอะไรแบบนี้ลูกก็กินปลาแบบนี้ เฮ้ยทีก้าไม่รู้เรื่องอะไรอะไรเลย คลิปนี้ต้องไปซื้อปลาทอดให้ทีก้าก่อนนะคะโอ้ยบอกแล้วขี้เกียจก็ขี้เกียจเห็นไหมโอ้ยพ่อก็นี่แหละไปตลาดทำไมเมื่อวานเอ้าก็ไหนใครบอกว่าอยากกินนะสิอยากกินกุ้งอ่ะ เฮ้ยก็แม่สิเอ้าแล้วก็บอกให้พ่อซื้อมาแม่ไปตลาดก่อนโอ้ยอย่าไปยุ่งเลย ว้าวสวนสวยจัง ทีก้าไม่รู้นะคะอันไหนปลาเลี้ยงอันไหนปลากินเอ้ย นั้นขอชมสวนกันนะคะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายถ้าใครเห็นว่าสวน ที่นี่เนี่ยสวยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะหรือสวนของทีก้าที่ทีก้าเป็นคนแต่งเองคอมเมนต์มาได้นะคะ เอ๊ะพ่อแม่เป็นคนเอ้ยทีก้าไม่ได้เป็นคนแต่งเองนะพ่อทำหอค่ะใครใครก็ทำกันหมดแล้วค่ะสองคนเลยแหละ